ฟูด้าช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งทางเดินอาหาร ด้วยการรักษาเฉพาะจุด รักษาผู้ป่วยมะเร็งหลายคนทั่วโลก การรักษาเฉพาะบุคคลของฟูด้าช่วยผู้ป่วยมะเร็งทางเดินอาหารพลิกสถานการณ์
กันยายน สองพันยี่สิบสาม เขามีอาการปวดต่อเนื่อง ขณะรักษาในคาซัคสถานมีเลือดออก วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร ยังไม่ได้ทำเคมีบำบัด แม้อาการใกล้ระยะที่สี่ เราค้นหาทางออนไลน์ เจอโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้า พวกเขาไม่ปฏิเสธเรา เราจึงรีบเดินทางมาเลย เพิ่งมาถึงโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้า กระเพาะยังคงมีเลือดออก มีความเสี่ยงสูงมาก ตอนนั้นพวกเรากลัวกันมาก อาการแย่มาก แพทย์ที่นี่ประชุมเคสกัน แล้วบอกเราว่าสามารถรักษาได้ ผล ซี ที ครั้งแรก พบว่ามีการกระจายไปที่ตับหลายจุด นี่เป็นครั้งที่หกที่เรามาที่นี่ ผนังกระเพาะบางลงแล้ว อาการดีขึ้นมาก ตอนนี้กำลังเข้ารับเคมีบำบัดแบบเฉพาะจุด ร่วมกับการรักษาภูมิคุ้มกันและจี้เย็น ไม่มีผลข้างเคียงจากการรักษาเหล่านี้ เป็นไปอย่างราบรื่น เรารู้สึกพอใจกับแพทย์และพยาบาล ประทับใจในผลงานของพวกเขา มีความสามารถทางการแพทย์สูง และดูแลเราดีมาก เราพอใจมาก เราคิดว่าเราตัดสินใจถูกแล้ว
ตอนที่ป่วยผมเพิ่งอายุ สามสิบเก้า ปีเท่านั้น ตรวจเจอจากอัลตราซาวด์สี พอรู้ก็อยู่ในระยะลุกลามแล้ว ตอนนั้นที่ท้องถิ่นรักษาไม่ได้ มีครูโรงเรียนมัธยมในเมืองเราก็ป่วย เขารู้จักที่นี่ผ่านคนรู้จัก แล้วได้ยินว่าที่นี่มีโรงพยาบาลมะเร็ง พอรู้ข่าว ผมก็รีบถามรายละเอียด แล้วเข้ามารักษาทันที ตอนนั้นผมเข้ารับการรักษาแบบเฉพาะจุด หลังจากนั้นก็เข้ารับการผ่าตัด หลังตัดออกแล้ว คุณหมอยังเอาให้ผมดูด้วย เนื้องอกขนาดเท่ากำปั้น กลับไปบ้านประมาณหนึ่งเดือนกว่า ก็กลับมาตรวจติดตาม ที่ตำแหน่งผ่าตัดเดิม พบว่ามีเนื้องอกเล็กๆ ขึ้นมาอีกสองก้อน จึงฉีดยาเข้าไปในตัวเนื้องอกโดยตรง ผลการรักษาดีมาก สองเดือนต่อมาตรวจซ้ำ พบก้อนใหม่ใกล้ถุงน้ำดี จึงทำการรักษาแบบเฉพาะจุดอีกครั้ง ฟื้นตัวได้ดีมาก แล้วก็กลับบ้าน ไปโรงพยาบาลประจำอำเภอที่บ้าน หมอก็ถามผมว่า เคยป่วยเป็นโรคอะไรมาก่อนหรือเปล่า ผมบอกว่าเคยเป็นโรคตับมาก่อน เขาถามว่าเป็นมากี่ปีแล้ว ผมบอกว่า ตั้งแต่ปี สองพันสี่ หมอก็ตรวจอัลตราซาวด์สีให้ ผลออกมาว่า กระเพาะไม่เป็นอะไร แต่ตับมีปัญหา ผมเลยกลับมาที่นี่อีกครั้ง ก็เป็นช่วงเวลานั้นเอง ผมรู้สึกว่าที่นี่บริการดีมาก ดูแลผู้ป่วยเหมือนคนในครอบครัว ตรวจรักษาอย่างตั้งใจและละเอียดมาก ทุกขั้นตอนผ่านการวิเคราะห์ก่อนเสมอ แล้วจึงให้การรักษาที่ดีที่สุด ครั้งนี้ผมมาโดยไม่รู้สึกกังวลเลย ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย รู้สึกดีมาก
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด